ตัวมาเลย
ขออนุญาตนะครับแม่ครับ
เอานักมวยเรามาก่อนโอ้โหเป็นไงนี่ เฮ้ยกูบอกก่อนนักมวยกูเป็นไง
นักมวย แห่งวงซาวดี เป็นไง
ไอ้เนี่ยเขาหล่อแต่เขาเร็ว
เขา
เป็นไง
มีของมาด้วย
เฮ้ยนักมวยมึงกำยำล่ำสันอยู่อ่ะ
สูงยาวเข่าดีเว้ยนักมวยกูอะ
นักรบไทย เกิดมาตายเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์แต่ใครพร้อมที่จะสละชีพเพื่อชาติให้เดินหน้ามาข้างหน้าหนึ่งเก้า ว้า เฉียบ เงาวับ ใจมึงกล้าดีว่ะ
นี่กูสู้คนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มึงก็มันเก่งอยู่แล้ว
นานๆมา นานๆมาเล่นลิเกทีเอาซะหน่อย
เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ใจนายกล้ามาก
แล้วจัดให้
ร้องเพลงปลุกใจ
เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญไทยไทยเก่งกาจจากการศึก
เป็นทหารต้องมีบาดแผลดู
ลูกพี่ ต้องมีบาดแผล
ดูที่แขนพี่เขา
เป็นเริ่มเป็นเริ่ม ไม่ได้แผลเริ่ม พักผ่อน
นึกว่าเกิน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
พักผ่อนน้อย
มาเลย
ดูแล
ของกูก็มีของดีมาด้วย
เก่งแค่ไหน
โอ้โหอันดับหนึ่งของฮงซาวดี
เขาเก่งไม่เก่งอ่ะ
ทำไม
เขาสามารถทำให้เมียเขาเดินไม่ได้อ่ะ
โอ้โห ทำอะไรมา
ไม่รู้มันพับเป็ดมั้ง โอ้ยอันนี้สักอะไรเนี่ย สักอะไรข้างหลังอะ
อยู่ยงคงกระพัน
ข้างหน้าสักอะไรอะ
อยู่ไปวันๆ
โอ้เตรียมมา เตรียมมาด้วย
ถ้าพร้อมแล้วเชิญด้านหน้าเวทีครับ ชื่ออะไรนะนักมวยรามัน
มังกระดาวไม่ค่อยยอ
มังกระดาวไม่ค่อยยอ มวยไทยชื่ออะไรครับ
ไปออกเท้า
ขุนศรีครับ
มวยไทยชื่อขุนศรี ศรีอย่างเดียวเหรอ
ขุนศรีชัยหอครับ
ศรีชัยหอกก็เสาะชัย
เฮ้ย เสาะแสวงหาครับ
อืมปากเป็นมาก ถ้าพร้อมแล้วเชิญนักมวยทั้งสองไหว้ครูครับ เสียงปี่กลองดังขึ้น
เฮ้ยเชียร์ของเราหน่อยเว้ย
เต็มที่เฮ้ยเต็มที่
นี่
ระหว่าง
เดี๋ยวชนะพาไปเลี้ยง
ฝ่ายน้ำเงินมวยรามัน ให้นามว่ามังกะดาวไม่ค่อยยอ กับมวยไทย สีชัยหอก
อ๋อ นักมวยไทยมองไอ้มังไม่ค่อยยอ อะไรนะ
มังกะดาวไม่ค่อยยอ
มังกระดาวไม่ค่อยยอ
โอ้ไอ้นี่หลอนนะดูเลย
ลำไปลำมาไอ้คนไทยจึงบอกว่า กระเด็นมอง
ของมึงวะเนี่ย
หมายความว่ากางเกงไม่ได้ซัก
นี่ครับจึงต้องหนีมาลำฝั่งนี้
นี่
แต่มวยพม่า ก็ยังมาลำป้วนเปี้ยนอยู่ตรงใบหน้า
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
ขี่โกง ขี่โกงกันดีวะ
เปล่าเนี่ย
เฮ้ย เขาลำมวยอยู่
รับกวนตีนผมครับ
ใจเย็นใจเย็นมันเป็นครูของเขาพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วเชิญหน้าเวทีครับ ห้ามต่อยกันเตะเข็มขัดห้ามสั่งข้าวผัดกันมากินห้ามโทรหาเมียห้ามส่งไลน์หาใครทั้งนั้นถ้าพร้อมแล้วชก
เริ่มได้เอาเลย
เริ่มแล้วครับฝ่ายน้ำเงินรามันฝ่ายแดงฝั่งไทยรามันจะจะจ้องจ้องรามันจะจะจ้องจ้องรามัน เข้าขวา ไทยเข้ากับ รามันเข้าขวาไทยเข้ากับต่างคนต่างเข้าเข้าเข้า เข้าเข้า เดี๋ยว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  เดี๋ยวก็ได้ก็เลยจังไร
ไอ้นี่นะกลัวป่ะ
ไม่เข้ามันนะ เข้ามัน
ไม่ทันมันเข่าเข้ามากระเด้าก่อน
กระเด้งกระเด้ง
กระเด้งก่อนถ้าพร้อมแล้วชก จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องรามันเตะขวา รามันเตะขวา
ไม่
เตะขวา
หนักหนักหน่อยหนักหนัก
เตะขวา เตะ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 
ให้ผมออกอาวุธมั้งนะครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหดังแปะแล้วครับ
เดี๋ยวออกตอนหลังเราออกทีหนักเลย รามันรามันเตะขวา เตะขวา
เฮ้ยอ่อนแอจริงๆเลย
อย่าไปหยอก เตะไปหยอก รามันรามันเตะขวา ไทยทนไม่ไหวหันมายิ้ม รามันเตะขวาเตะขวาไทยหันมายิ้ม เตะขวาเตะขวา ยิ้ม เตะขวา ยิ้ม
ไม่ได้ดูกัญชามาไม่ต้องยิ้มขนาดนั้น
ใกล้จะออกอาวุธแล้วรออีกนิดนึงถ้าพร้อมแล้วเสียงมีกองขึ้นมา แล้วมันเตะขวาเตะซ้าย
เฮ้ย
เตะขวา ใครหมายจะออกอาวุธหมดยกที่หนึ่ง
ออกไปแล้ว
เฮ้ยรีบพามันเข้ามาเลยเร็วๆเข้าเร็วเข้าเบานะเบานะ
เข้าบุกเข้าบุก
เออให้น้ำหน่อยให้น้ำหน่อยให้น้ำหน่อยเฮ้ยมึงมึงตั้งใจดิวะมึงตั้งใจหน่อยเออมึงมองเงยหน้าขึ้น เฮ้ยมึงดูกูนี่มึงฟัง หลบซ้ายหลบขวาที่มึงหลบขวานั่นได้ท่าได้ทีถีบหน้ามัน
โอ้ทีมไม่เกรงใจทางพังการ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
น่าสงสารจริงๆเลย
หลังจากได้พักแล้วถ้าพร้อม ยกที่สองเริ่มขึ้นเสียงปีกองดังขึ้นจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเข้าล็อกคอไล่มือกันไล่มือรามันไล่มือไปใครไล่มือกลับหลังจากนั้นรามันสะบัดหลุด
เฮ้ย
เฮ้ย
ศอกขวา แตกแตก แตก กรรมการวินิจฉัยดูแล้วนิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อยได้
เอ๊ะเพื่อนสู้ๆหน่อยเว้ย
โอ้โหอาบตัวเลือดอาบตัวเลย
ชาติไทยของเรา
ไทยไม่ยอมแพ้ครับสายเลือดนักสู้เข้ามา ลามันเข้าล็อกคอ
เฮ้ย
ล็อกคอไล่มือกันไปไล่มือมาไล่มือไปไล่มือมาลามันศอกขวา แตกครับแตกแตก แตกอีกแล้ว กรรมการวินิจฉัยดูนิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อยได้
โอ้ เลือดอาบตัวเลย
เสียงปีกองดังขึ้นอีกครั้งรามันจะจะจ้องจ้องพอรามันเห็นเป้าเตะเข้าที่กระจับเตะเข้ากระจับกระจับแตกกระจับแตก แตกกระจับแตกนิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อยได้ เริ่มครับเสียงปีกองดังขึ้นแตกแตก
แตกอีกแล้ว
แตกแล้ว
แต่เฮียยังไม่โดนเลยเลย
แผลมันแยะ
โอ้ ท่าไม่ดีเฮ้ยทำแผลก่อน
ไปทำแผลกันเว้ยเอามานั่ง
ทำแผลก่อน
แม่งปวดยกก่อนขอโทษ
เฮ้ยหนวดหนวดเลยหนวดเลย
เออเออท่าทางจะหนักจริงว่ะเฮ้ยหาเยี่ยวเป็นเลือดเลยอะ
ไหนเยี่ยว
มันโดนต่อยก็จับ
เออเออเอาเอาเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยเอออย่าบัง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 
อ่า แหวกแผลดูแหวกแผลดูแผล
กดแผลไว้
แผลไว้เออ
กดแผลไว้เออกดแผลไว้ ห้ามเลือดห้ามเลือด
กดไว้กดไว้ลูก
ห้ามเลือด
เออ เอาแน่นๆนะ แน่นๆนะ เออ มันจะได้หยุดไงเรื่องมันจะได้หยุด
โอ้
มันเหนียวมันเหนียวไม่หลุดมันเหนียว
ดึงดึงไม่เป็น
ถ้าพร้อมแล้วเชิญกลางเวทีครับ เสียงปีกองดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ลามันลามันเตะขวา เตะขวาไทยโมโห ต่อยซ้าย
เออ
ให้ต่อยซ้าย ต่อยซ้ายต่อยซ้าย
อ๋อ
ไม่ต่อยละไอ้เหี้ย
โอ้โหล้มลงไปแตก
มึงไม่ต่อยอ่ะ
ต่อยเฮียอะไรก็พันเฮียอะไรวะเนี่ย
แล้วไม่พันมือมันไหมอ่ะ
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
โอ้เลอะหมดเลย
นี่ครับตอนนี้มวยไทยเริ่มเคือง
โอ้
มวยไทยเริ่ม
สุดยอดครับวันนี้
เป็นไงครับ
มวยไทยใส่เกงในกระดาษด้วย
<laughs> เดี๋ยวมันเลอะ
หาไม่ได้อีกแล้วเออมันเริ่มเริ่ม
โอ้ดึงยางขาดเลย
ไปต่อยไปต่อยเขา
เออพี่พี่ครับพี่ครับพันกางเกงในให้มันด้วย เดี๋ยวก็จับหลุดพี่ เออพันกางเกงในให้มันหน่อยพี่นะ
ไปเว้ยเต็มที่เว้ย
เฮ้ยโหโดนตีนเข่าไส้ไหลเลยเหรอ
หนาหนาเยินหมดเลยเนี่ย
อ่ากรรมการผูกผูกผูกไว้เออผูกไว้กันหลุด
อ๋อ
กันหลุดเออ
ผูกกางเกงเอาไว้
อ่าเชือกไว้เชือกไว้เออพันหลุด กันหลุดกันหลุดไงเดี๋ยวเกงในหลวม
ไม่เกี่ยวกับข้างบนแล้วพี่ถือไว้ถือไว้
กว่าจะได้ตั้งสะบักสะบอมเลยมึง
ว้าวคนอะไรอ่ะนับถือกางเกงในด้วย
ถ่ายนักมวยหรือมัมมี่เนี่ย ถ้าพร้อมแล้วเสียงปีกองดังขึ้น
หายใจไม่ออกพี่ คือน้ำลาย คือน้ำลายไม่ลง
เขาทั้งคู่เข้าล็อกกันล็อกล็อกกันไปล็อกกันมาล็อกกันไปล็อกกันมาหันมาจ้องหน้ากัน
นี่อยากกินน้ำหวาน
พี่ครับ อันนี้มันหลอดอากาศมันเหม็นมากครับ
ทนทนไปหน่อยเดี๋ยวก็เลิกแล้ว มึงเป็นอะไรมึงใส่อะไรเนี่ย
เป็นไงกระดาษครับ
ถ้าพร้อมแล้วเสียงผู้กองดังขึ้น จ้อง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  ใครลุกหน้าใครลุกหน้าลามันปล่อยหมัดขวาให้น็อกไปแล้ว
เย้
เฮ้ย โอ้โหไม่ไหวแล้ว
ตาย
แพทย์สนามแพทย์สนามดูแลหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ยังไงให้พี่ปูพงศิษฐ์มาแบกเกง
ใช่เอียงหัวเหมือนเฉย
เข้าใจ
โอ้
เออ
ตายเลย
ไป
เฮ้ยปุ๊บ อ้อ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราต้องไม่เอากูเข้าก็ได้
เอาออกก็เอามาออกให้มันหน่อยดิ
ไปเองก็ได้
เออ
พอใจไหมงั้นเบล
พอใจเลยอ่ะ
ฮะ
หัวหน้าก็ขอ
หัวหน้าขอ
เออ
นี่กูเด็กคุณดวงนะมึงเล่นกูเนี่ยฮะเบล
มึงไม่เห็นไงเด็กคุณดวงคุณดวงยังมานั่งร้องทำเสียงเป็ดเลย นับภาษาอะไรกับมึงจะให้ต่อยมวยไม่ได้
แล้วกูถามคำเดียวเนี่ยเอากูมาฆ่าชัดๆเลยไอ้นัทก็เป็นได้เบล
มันเล่นดีไง
นี่แม่เขามาเนี่ยเขาก็ดูกูทั้งนั้นเนี่ยแล้วมันทำกูอย่างเงี้ยเบลกูแม่เหล็กของคณะเนี่ย กูก็บอกกู
เออน้อง
อะไรนะ
เบล
ฮะ
อย่าดึงกางเกง
น้ำไม่ไหล
อะไรนะ
น้ำไม่ไหล
จริงไหมเนี่ย
น้ำไม่ไหล
ฮะ มึงโทรตามเจ้าวันมาคุยกับกูดิ
น้ำมันไม่ไหล
ครั้งที่แล้วก็ลองแล้วที่หายไม่มีน้ำอาบ
ไม่หมอน้อยมาเลย มา